สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพบกับช่องอุ๊ซัง ชาแนลค่ะ มื้อนี้ขอกระแดดไทยแน่เด้อพี่น้องเอ้ยวันนี้เราจะพานะคะทุกท่านนะคะไปเรียนรู้ไปรู้จักวิธีการจองล็อกตลาดนัดชั้น 8 วันศุกร์เสาร์และก็อาทิตย์นะคะ ขายอาทิตย์ละ 3 วันเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยว่า วิธีการจองล็อกต้องทำยังไงบ้างสำหรับมือใหม่ที่ไม่เคยจองล็อกตลาดนัดพันธุ์ทิพย์งามวงศ์วานค่ะ ตามกันไปดูเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามานะคะดูวิธีการจองล็อกตลาดนัดกันนะคะ ที่เราจะสามารถมาขายของได้ที่ศูนย์การค้าพันทิพย์งามวงวานนะคะ ชั้น 8 ค่ะ ทุกวันศุกร์เสาร์แล้วก็อาทิตย์นะคะ ตอนนี้กับอูก็อยู่บริเวณดาดฟ้าชั้น 8 ด้านในตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นที่ขายของนะคะ ตอนนี้ก็เป็นวันเสาร์พ่อค้าแม่ขายค่ะ ก็ทยอยขนของขึ้นมาและห้างเปิด 10 โมงแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูสำหรับท่านไหนที่อยากจะขายของนะคะว่าขายยังไงทำยังไงบ้างสำหรับบล็อกที่จะขายนะคะแบบรายวันค่ะนะคะ ไม่มีข้อผูกมัดใดๆทั้งสิ้น ไม่ต้องทำสัญญาใดๆทั้งสิ้นค่ะ เพียงลูกค้ามาติดต่อนะคะที่สำนักงานชั้น 5 ก็คือออฟฟิศชั้น 5 ของเราแผนกตลาดนะก็สามารถไปติดต่อได้เลยนะคะ ก็คือท่านไหนที่นะคะยังไม่เป็นสมาชิกของนะคะศูนย์การค้าของเรานะคะ ก็สามารถมาทำบัตรสมาชิกได้ เราจะเปิดจองล็อกทุกวันจันทร์นะคะ เวลาบ่ายโมงครึ่งค่ะ ย้ำนะคะ ทุกวันจันทร์ทุกอาทิตย์ค่ะ เราจะมีการเปิดจองล็อกของตลาดนัดนะคะ ชั้น 8 สามารถมาติดต่อได้เลย แต่ว่าท่านไหนที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกของเราขอแนะนำให้มาก่อนเวลาบ่ายโมงครึ่งนะคะ เพื่อมาทำบัตรสมาชิกก่อนทำบัตรสมาชิกเสร็จแล้ว หรือว่าท่านไหนที่มีบัตรแล้วนะคะบ่ายโมงครึ่งมาตรงได้ค่ะ เราจะมีการจับล็อกก่อนนะคะ จับล็อกก็คือง่ายๆ ใช้บัตรประชาชนหย่อนในกล่องค่ะ เราจะเริ่มที่จับล็อกแบบเช่า 3 วันก็คือศุกร์เสาร์และอาทิตย์ก่อนนะคะนำบัตรประชาชนหย่อนลงไปในกล่องสำหรับท่านที่ต้องการเช่า 3 วันค่ะ แล้วก็จับตามลำดับนะคะ ใครที่จับได้ก่อนก็สามารถเลือกล็อกที่ท่านอยากจะขายได้ก่อน พร้อมจ่ายค่าเช่าค่ะ และก็สำหรับนะคะท่านไหนที่นะคะจ่ายค่าเช่าเสร็จแล้วก็สามารถมาขายในวันที่ท่านเลือกได้เลย ส่วนลำดับที่ 2 เราจะจับล็อกนะคะสำหรับท่านที่ขาย 2 วันก็คือเสาร์และอาทิตย์ค่ะ เหมือนเดิมเลย จับได้ก่อนท่านสามารถเลือกล็อกก่อนแล้วก็พร้อมจ่ายค่าล็อกค่ะ ส่วนราคาค่าล็อกนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ในวันศุกร์นะคะ หัวมุมนะคะ จ่ายค่าล็อกวันละ 165 บาทเท่านั้น ส่วนนะคะใครที่ไม่อยากได้หัวมุม อยากจะได้ล็อกกลางนะคะ ขนาดพื้นที่เท่ากันเลยค่ะ2คูณ 1.5 เมตร พื้นที่ 3 ตารางเมตรนะคะ ล็อกกลางอยู่ที่ 150 บาทเท่านั้นค่ะ ส่วนใครที่ขายวันเสาร์อาทิตย์ ราคาจะแพงกว่ากันนิดหน่อยนะคะ สำหรับล็อกหัวมุมอยู่ที่ราคาต่อล็อกต่อวัน 345 บาทค่ะ พื้นที่เท่ากันนะคะ อย่าลืมนะคะ ล็อกกลางนะคะ ราคา 315 บาทต่อวันค่ะ อันนี้สำหรับท่านที่ขายเสาร์อาทิตย์เป็นล็อกแบบรายวันนะคะ สามารถจองได้ท่านไหนที่มาจองล็อกในวันจันทร์หรือวันธรรมดา ท่านจะเลือกจองล็อกได้ 3 วันหรือ 2 วันนะคะ ไม่สามารถเลือกได้ 1 วันนะคะ ขอย้ำนะคะ ตรงนี้สำคัญมากนะคะ ส่วนท่านที่จองรายเดือน ราคารายเดือนจะแพงกว่ารายวันนิดหน่อยค่ะทำไมถึงแพงกว่า รายเดือนไม่ต้องเข้ามาจองล็อกทุกอาทิตย์นะคะ จ่ายเงินทุก 20 วันที่ 25 นะคะ จ่ายเงินทุกวันที่ 25 ของเดือนเท่านั้นนะคะ หรือว่าเดือนไหนท่านไม่อยากจะขาย ท่านสามารถโทรมาแจ้งหรือไลน์มาแจ้งก็ได้ค่ะ ล่วงหน้า 1 อาทิตย์ว่าเดือนนี้ขอยกเลิกไปก่อน เดือนไหนท่านสนใจก็ค่อยมาติดต่ออีกครั้งหนึ่งได้นะคะ ส่วนราคานะคะ ราคาค่าล็อกแบบรายเดือนนะคะ ถ้าเป็นวันศุกร์ราคาจะเท่ารายวันเลยนะคะ วันศุกร์ล็อกหัวมุมเท่ารายวันอยู่ที่ 165 บาท ล็อกกลางอยู่ที่ 150 บาทนะคะ อันนี้สำหรับรายเดือน แต่ว่าสำหรับเสาร์อาทิตย์แบบรายเดือนจะอยู่ที่ราคานะคะ หัวมุมนะคะ 405 บาทนะคะ หัวมุม 405 บาทค่ะสำหรับล็อกกลางอยู่ที่ราคา 365 บาทนะคะ หัวมุมต่างกันอยู่วันละ 60 บาทค่ะ ส่วนล็อกกลางนะคะ ต่างกันอยู่วันละ 50 บาท ในพื้นที่ที่เท่ากันนะคะ ขอย้ำนะคะ ในพื้นที่ที่เท่ากันค่ะ และก็ที่สำคัญนะคะ เดี๋ยวอูจะเล่าคร่าวๆก็คือง่ายๆเลยวิธีการคิดยังไง ขอยกตัวอย่างในเดือนกุมภาพันธ์นะคะสำหรับท่านไหนที่จองล็อกหัวมุม วันศุกร์เสาร์และก็อาทิตย์ 3 วัน ราคาโดยเฉลี่ยที่จะจ่ายค่าเช่าอยู่ที่ประมาณ 3,900 บาทต่อเดือนนะคะ จ่ายในคราวเดียวกันทุกวันที่ 25 สำหรับท่านไหนที่เช่าที่ลงเหมือนกันเลย 3 วันนะคะ 3 วันเดือนกุมภาพันธ์มี 4 อาทิตย์ก็บวกจำนวนวันเข้าไปนะคะ อยู่ที่ลูกค้าจะเช่าหัวมุมหรือล็อกกลางค่ะนะคะ ล็อกกลางจะจ่ายอยู่ที่ 3,520 บาทในเดือนกุมภาพันธ์นะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจค่ะ ดูคลิปนี้สามารถมาจองล็อกที่ตลาดนัดได้เลยนะคะ เพื่อขายของที่ชั้น 8 ศูนย์การค้าพันทิพย์งามวงศ์วานทุกวันศุกร์เสาร์และก็วันอาทิตย์นะคะ ส่วนท่านไหนที่อยากจะได้เบอร์ติดต่อเดี๋ยวอู้จะให้เบอร์ติดต่อให้ท้ายไว้ด้านล่างนะคะ สามารถติดต่อมาสอบถามกันก่อนได้นะคะ ย้ำที่สำคัญขอย้ำเลยนะคะ ท่านไหนที่มาจองล็อกในวันธรรมดานะคะ เพื่อมาขายของตลาดนัดชั้น 8 ศุกร์เสาร์อาทิตย์ จะจองล็อกได้ 2 วันหรือ 3 วัน ไม่สามารถจอง 1 วันได้นะคะ หรือท่านไหนที่บอกว่าวันนี้วันเสาร์นะคะ อยากจะจองเลยขายเลย บางอาทิตย์ขอย้ำนะคะ อาจจะมีการเต็มค่ะ แต่บางอาทิตย์ไม่เต็ม โทรมาสอบถามหรือเข้ามาติดต่อได้ พร้อมทำบัตรสมาชิกนะคะ ติดต่ออยากจะขายวันเดียวในล็อกที่ว่างได้ไหมได้ค่ะ แต่ถ้าในล็อกที่ว่างนะคะ ว่าง 2 วันคือเสาร์อาทิตย์ จอง 2 วันเลยก็ได้นะคะ ขอย้ำเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากนะคะสำหรับใครที่สนใจก็ดูคลิปนี้แล้ว สามารถจองล็อกนะคะที่นะคะตลาดนัดชั้น 8 ศูนย์การค้าพันทิพย์งามวงศ์วานแบบง่ายๆนะคะ ไม่ต้องโทรมาสอบถามก็ได้ค่ะนะคะ ตามรายละเอียดนี้สามารถมาติดต่อได้เลย ให้ทุกท่านได้ดูนะคะ แล้วก็สามารถนะคะมาใช้ได้นะคะ แล้วก็รู้วิธีการในการจองล็อกตลาดนัดชั้น 8 กับศูนย์การค้าพันทิพย์งามวงศ์วาน วันนี้กับอุ๊ซัง ชาแนลไปแล้วนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ